เปลี่ยนบรรยากาศนอนรถบ้าน เป็นยังไงบ้างรถบ้านเอาพาทัวร์หน่อยรถบ้านนี่รถบ้าน โหคันกระปิดเดียวเนี่ยสี่คนจะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมครับดูดินึกว่าดูในรูปเหมือนคันใหญ่นะมาเจอจริงๆคันเล็กมากเลยอะ ดูดิอ่ะพาเข้าไปเดินดูหน่อยสิ
โอ้โหเตียงสองชั้นจริงๆแต่ใหญ่นะคะแต่ตอนนี้เป็นเล็กแล้ว
โอ้ เตียงสองชั้น
เสียงแม่ ป๊าป๊า
โอ้ยข้างในก็ดูโอเคนะก็ดูใหญ่อยู่ พอนอนได้กุ๊บกิ๊บน่ารักอันดูห้องน้ำที่ห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ไหน
เปิดยังไงนี่มันล็อกข้างบนอยู่นี่ไง โอ้ยห้องน้ำ
ห้องน้ำ อันนี้ก็ห้องอาบน้ำ
นี่ห้องอะไรอ่ะ
ห้องอาบน้ำ
โอ้อาบน้ำ โอ้ยืนได้คนหนึ่งพอดีอันนี้โอ้โหนี่คนตัวใหญ่จะเข้าลำบากแล้วเนี่ย เรามีเตาแก๊สให้ด้วยเครื่องชงกาแฟ มีทีวีตัวเล็กให้หนึ่งอัน
เออแอร์
โอ้แอร์อยู่บนหัวเลย
เย็น
เย็นอยู่นะ ขาจะพ้นไหมเนี่ย แล้วใครนอนไงเด็กนอนตรงไหนเนี่ยเด็กนอนเตียงเล็กไหนลองไปลองดูซิลองเอาตัวเข้าไปนอนที่นอนได้หรือเปล่า
โอ้โหข้างในยาวมากเลย
เฮ้ยข้างในเจนี่ลิลลี่รอดแล้วเจเจอะ
ล่าเดินล่า
เดี๋ยวเจ๊นอนไม่รอดมั้งเนี่ยป้าว่า
ข้างในมันดูยาวนะ แค่นั่งยังไม่รอดเลย
เอาหัวเข้าไปนอนข้างในดิ
โอ้ยเอาเข้าไปข้างใน
เออมุดเข้าไปอย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละ